งานนี้มีหนาวกามิน comeback กลับมาเมืองไทย เพื่อพิสูจน์ความจริงท่ามกลางแฟนคลับรอต้อนรับอย่างอบอุ่น แถมรอบนี้ไม่ได้มาคนเดียวควงแม่มาด้วยบอดี้การ์ดห้อมหน้าล้อมหลัง จนชาวเน็ตพากันตั้งคำถามว่ามันแปลกๆไปนะ
และพวกคุณก็ช่วยฉันมากกว่าปกติ ฉันรู้สึกขอบคุณมาก แต่ก็กังวลเช่นกัน
รอบก่อนมาอย่างชิลมากับเพื่อนได้มาคนเดียวได้ แต่รอบนี้ดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นทางการไปหมด
So sweet till I woke up on the concrete, falling from cloud nine.
บางคอมเมนต์ก็ถึงกับสังเกต react ระหว่างกามินและแฟนคลับที่แปลกไป ไม่เป็นธรรมชาติเหมือนไม่ได้ดีใจจริงๆ ขณะที่ชาวด้อมเดจีก็โต้กลับบอกทุกคนตั้งใจมาหาน้อง มาเป็นกำลังใจให้กามินได้ทวงคืนศักดิ์ศรีของตัวเอง
เราไม่ได้โกรธเขานะที่เขาทำแบบนั้น แต่ว่าเราอยากรู้ว่ามันเพราะเหตุใดไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันไม่ใช่ลูกผู้ชาย แต่ตาไม่ไม่ได้มองอย่างนั้น ตาว่าไม่ใช่ไม่ใช่ลูกผู้ชายคำนี้มันน้อยไป ต้องบอกว่ามันไม่ใช่คน
เป็นความรักที่บริสุทธิ์น่ารักอบอุ่นไม่เปลี่ยน วินาทีได้พบหน้าชาวด้อมกามินก็ยกมือไหว้น้ำตาซึมน้องคงคิดถึงเมืองไทยมาก พร้อม service แฟนโชว์เต้นโกโก้ไปหนึ่งกุบกามินจิ้มลิ้มส่วนคุณแม่ก็สวยมาก ด้านเจเจกับพี่โจนาก็มารับน้องถึงสนามบิน คอย support กันเป็นอย่างดี กอดกันดีใจสุดๆ
ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ
ขณะที่ Facebook โจมนธานีก็ได้ประกาศว่ากามินเตรียมจะแถลงข่าวในวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอกอบกู้ศักดิ์ศรีและเกียรติของลูกผู้หญิง หลังเจอกระแสก่อนหน้านี้น้องยังไม่มีโอกาสได้อธิบายใดๆ
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มสักนิดส่งซิกให้สักหน่อย return fucking lit.
ซึ่งหลังจากที่ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วกามินก็ได้สั่งส้มตำกับข้าวเหนียวมาโซยแหลกถึงห้อง คิดถึงอาหารไทยแหละรู้เลยแถมความกามินก็ยัง energy เยอะสดใสเหมือนเดิม ไลฟ์ทักทายทุกคนอย่างเป็นกันเองส่วนหลายคนก็พากันจับตามองแม่ทัพชาลี ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์สตอรี่เป็ด ยืนยันว่าอยู่บ้านไม่ได้ไปไหน งานนี้ก็ต้องรอรุ้นกันต่อไปว่าเรื่องราวของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรค่ะ